สวัสดีจ้า สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วจ้ามื้อนี้มาซอยจุ๊แต่เช้าเบิ่งหน้าตาบ่ได้ตื่นไปใด ตื่นมาก็กินแล้วพี่น้องไป มื้อนี้เราจะพามากินซอยจุกับผักสดๆจากสวนของแม่จ้า ก่อนอื่นกะอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ <coughs> เสียง เพิ่นคล่องก่อนเด้ ข้างข้ามเขาก่อน เด้อปู่เอ้ยกินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ ไปจ้าพี่น้องเราจะพาไปกิน ซอยจุกับผักสดๆจากสวนของแม่จ้า อันนี้กองเข่า
เป็นตาตะกงเนี่ย ผักอะไรก่อนคะ
ผักกาดดอกก่อน ผักอะไรอย่างก็กวางตุ้งก่อน ก็สิไปกับขอจากโบกก่อนพี่น้อง แก้ข้าวแก้ข้าว หวานจ่วยๆขออนุญาตวางแก้วกันเนาะแล้วค่อยมานั่งเก็บเอา ปรุงกองเข่าก่อน
ดูทุลักทุเลเลย
มาพี่น้องคำแรกตับ อันนี้ขามาสดๆดินี่ บ่แม่นงัวเนื้อกิโลเลยนี่ หอมข้าวคั่วฮะ ครับ
เก็บอันนั้นด้วย ผักชีต้นหอมอ่ะ
ไปพี่น้อง
สถานีต่อไป
จานนี้ต่อไป ผักหอม ขามไปได้ อ้อมอย่างเดียว <coughs> กินซอยจุต้องกินตอนเช้าๆเด้พี่น้อง บ่ซั่นมัน บ่แซ่บสวยมาเนื้อมันบ่สดละ ผักชีนี่ก็สิเริ่ม เป็นดอก
ด้วยไหม
เอาสีนี้ <coughs> เธออยู่ฝั่งนั้นใช่ไหม มาพี่น้อง ผักชีงามๆเลย
ขอแหวกให้ดูนะ
อันก็เขากะติเฮีย นี่
มันเป็นดอกแล้วอะ
เอาตอนเก็บเลยนะเห็นปะ
น้ำปุ
วางกองเขาอีกก่อน โอ้ยกองเขานี่ก็ยาก ก็จังสี่ดอก ถาดนี้ VIP เลยพี่น้อง 30 กีบพันตับ แก้วกับขมจ้อยๆอันเพียอ่อน เหนียวตุยๆเลยพี่น้อง
เป็นออมเลยป่ะเนี่ย
ลองเนื้อ มาคุกนะ ตัวมาคุก
มีครบทุกอย่างตัวสั่น
แซ่บ พริกกับบ่เผ็ดเป็นไงวะ หาอยู่หากินน้ำสวนนี่แหละพี่น้อง จังหน่อยเราปลูกหอยบักโม่
บ่เผ็ดบ่ค่ะ
เผ็ดก่อน ต้นหอมอยู่อ่ะ มาจ้ะพี่น้องต้นหอม
นั่งบ่ค่ะ
บอนตามผลสรุปเลย คำใหญ่ไปเลยพี่น้อง ออกดังหิน
ผักอะไรแซ่บสุด
ผักกาด
เพราะมันไม่มีกลิ่นหรอก กินอีกไหมหรือพอแล้ว
พี่น้องกินก็
ไป
มาพี่น้อง จากที่พาไปกินรอบสวนแล้วเขาก็จะพามากินข้างสวน มันตั้งกินดีๆกัน เสิร์ฟนะคะ
กินกับต้องเรียกร้อง
ไม่รู้หน้าที่เลย ครับ
แม่ของให้
เอาไหมแม่เอานี่ไปนั่งเป็นวะ
<laughs> รู้ใจขนาด
มามาพี่น้องกินของง่ายน้ำกันจ้า
ทำไมที่เช้าเช้า เสียงเคี้ยว อร่อยไหมเธอ
ชิม ตาม <coughs> เนี่ยกับผักคือดู อ่อนๆเลย
แดง เวทเวท เขามาเก็บยังไม่ไปเลยนะ อย่างค่ะ
แกะข้าวก่อน
น้ำเข้ามา น้ำเข้ามา
น้ำข้าวหมัก บ้าตัวพี่น้อง ลิ้นปานสามหล่อถึงเหล็กเลย
หอม เลือกพริกไหมคะ เลือกพริก
ไม่ได้
อ๋อก็เห็นพ่อเก็บไปให้แม่แกงอ่ะ
ผักแกง
ท้องห้องค่ะ ท้องร้อง
บรรยากาศก็พี่น้อง
เอาถั่วไหม
หมดแล้ว เอา ก็เจอกันเนี่ย
เดี๋ยวหาให้ก่อนนะ
ยิ้มละ
กินตอนกินเสร็จกันแล้ว
เขาเก็บเลยเด้วัน พี่น้อง ขามันจะโค้งเราจะทดต้นนี้กินข้าวโค้ง เดี๋ยวทานกินบักทั่วกันพี่น้อง ทั่วในนี่คือสิหวานค่ะวะ
เบื่อแล้ว
จ่วยๆเลยพะนะพะนะ เอาคือห่อนวะ
ห่อนอะไร ห่อนแบบ ห่อนอะไรนะห่อนแบบ
อืม เนื้อสดๆกับผักสดๆ จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน กลับมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย